ถึงแฟนๆ ภาพยนตร์หร่อยจังจ้าว เนื่องจากสถานการณ์ Covid-19 ทีมงานหร่อยจังจ้าวห่วงใยในความปลอดภัยและความสุขของทุกๆ คน จึงขอเลื่อนวันเข้าฉายภาพยนตร์หร่อยจังจ้าวออกไปก่อน ส่วนกำหนดเข้าฉายใหม่ให้แฟนๆ รอติดตามข่าวสารจากทุกช่องทางของหร่อยจังจ้าวอีกครั้ง รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันเจ้า ถึงแฟนๆ ภาพยนตร์หร่อยจังจ้าว เนื่องจากสถานการณ์ Covid-19 ทีมงานหร่อยจังจ้าวห่วงใยในความปลอดภัยและความสุขของทุกๆ คน จึงขอเลื่อนวันเข้าฉายภาพยนตร์หร่อยจังจ้าวออกไปก่อน ส่วนกำหนดเข้าฉายใหม่ให้แฟนๆ รอติดตามข่าวสารจากทุกช่องทางของหร่อยจังจ้าวอีกครั้ง รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันเจ้า ถึงแฟนๆ ภาพยนตร์หร่อยจังจ้าว เนื่องจากสถานการณ์ Covid-19 ทีมงานหร่อยจังจ้าวห่วงใยในความปลอดภัยและความสุขของทุกๆ คน จึงขอเลื่อนวันเข้าฉายภาพยนตร์หร่อยจังจ้าวออกไปก่อน ส่วนกำหนดเข้าฉายใหม่ให้แฟนๆ รอติดตามข่าวสารจากทุกช่องทางของหร่อยจังจ้าวอีกครั้ง รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันเจ้า ถึงแฟนๆ ภาพยนตร์หร่อยจังจ้าว เนื่องจากสถานการณ์ Covid-19 ทีมงานหร่อยจังจ้าวห่วงใยในความปลอดภัยและความสุขของทุกๆ คน จึงขอเลื่อนวันเข้าฉายภาพยนตร์หร่อยจังจ้าวออกไปก่อน ส่วนกำหนดเข้าฉายใหม่ให้แฟนๆ รอติดตามข่าวสารจากทุกช่องทางของหร่อยจังจ้าวอีกครั้ง รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันเจ้า ถึงแฟนๆ ภาพยนตร์หร่อยจังจ้าว เนื่องจากสถานการณ์ Covid-19 ทีมงานหร่อยจังจ้าวห่วงใยในความปลอดภัยและความสุขของทุกๆ คน จึงขอเลื่อนวันเข้าฉายภาพยนตร์หร่อยจังจ้าวออกไปก่อน ส่วนกำหนดเข้าฉายใหม่ให้แฟนๆ รอติดตามข่าวสารจากทุกช่องทางของหร่อยจังจ้าวอีกครั้ง รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันเจ้า